โอเคป้าไปเลยเว้ย โปรดให้อภัยฉันหน่อยได้ไหม ผมแค่ปาดตัวแรกเอง ผมกดผิดไง ให้อภัยผมหน่อยได้เปล่า ไอ้นี่มันเหลี่ยม <laughs> เอาละครับผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรฟังเพลงเพื่อลืมงานวิ่งนานๆเพื่อลืมเธอ <laughs> โอเคครับผมขอขอบคุณคำคมดีๆจากน้องคนนี้ด้วยนะครับ โอเคแหมฟังทีนึงนี่มันเฮ้ยเลย ก็วันนี้ผมก็จะมาทดสอบสังคมเกม Super Sus ว่าจะมีความเมตตาต่อ ลูกไก่ตัวน้อยๆตัวแดงๆไหม <laughs> ก็นั่นแหละวันนี้ผมก็จะไปเล่นเป็นคนทรยศนะโดยการว่าผมจะปาดไปเลยหนึ่งตัว เปิดเกมปุ๊บปาดไปเลยหนึ่งตัวถ้าผมปาดได้นะแล้วมาดูว่าเขาจะโหวตผมออกไหมหรือว่าเขาจะยิงผมไหม มาทดสอบสังคมกันว่าเขาจะมีความเมตตาต่อลูกไก่ลูกเป็ดน้อยตัวดำๆไหม <laughs> ก็นั่นแหละเพราะว่า คนทรยศอะเวลาปาดไปแล้วหนึ่งครั้งอะจะไม่สามารถปาดได้แล้วนะ มาดูว่าเขาจะเก็บเราไว้ไหม ถ้าเขาเก็บเราไว้ เราก็อาจจะช่วยตัวแฝงได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปลองดูว่าเขาจะมีความเมตตาไหม โอเคจัดไป เริ่มเกมกัน แต่จะได้เป็นไหมนี่แหละ มาครับ ได้เป็นสีเหลืองด้วยอะวันนี้ผมก็เอาชุดแมวน้อยมาเลยนะ เมียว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  ออนหน่อยออนหน่อย เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ไหม ชมพูมีคนใช้ไปแล้ววะ สีทับทิมแล้วกัน สีใกล้เคียงกับสีชมพู ขอเถอะนะคนทรยศ มาเถอะลูกมาเถอะ แต่ผมคิดว่าคนในเกม Super Sus เป็นคนดีนะจิตใจดีเขาไว้ชีวิตผมแน่ <laughs> เดี๋ยวมาดูมา แต่ถ้าส่วนตัวผมนะไม่ไว้หรอก โอ้โห เสื้อชีตา มาคนทรยศ เอ้ยได้เป็นได้เป็น <laughs> ได้เป็นได้เป็น เอาอะไรไปดีวะ ปุ่มไปแล้วกัน แต่อย่าโดนปาดก่อนนะเว้ยตัวแฝงใจเย็น เออนี่ไปดีแล้ว มา ปาดก่อนละเว้ย ไม่มีหมอด้วย ปาดสีอะไรดี ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ปาดส้มไหม ไอ้ส้มไปไหน โอเคป้าดไปแล้วเว้ย ป้าดไปแล้ว
โอ้โห
<laughs>
รีบไปไหนอะเพื่อน
โปรดให้ เดี๋ยว
รีบปาดไปไหน
เดี๋ยวดูไข่ไม่ตาเราไหมโปรดให้อภัยฉันหน่อยได้ไหม ผมแค่ปาดตัวแรกเองผมกดผิดไงให้อภัยผมหน่อยได้เปล่า เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้นะผมปาดผิด เนี่ยยังไม่มีคนแตกเลยเนี่ยผมเปิดก่อนเลยเนี่ยเห็นไหม ก็เมื่อกี้สีชมพูชะงักชะงักไง โปรดให้อภัยหน่อยได้ไหมเนี่ยเราเป็นคนด้วยกันนะ <laughs> ไอแดงใจร้าย
ผมไม่ให้อภัยอะไรทั้งนั้นน่ะ ดันไม่เกรงใจใคร
<laughs>
ใน 3 2
ให้อภัยหน่อย ให้อภัยหน่อย ไอ้นี่มันเหลี่ยม
สำหรับคนที่ฆ่า
<laughs> ให้อภัยหน่อย
คุณต้องคิดและไตร่ตรองมาแล้วคุณถึงทำแบบนี้
ผมปาดใครไม่ได้แล้วนะ
เราม่วงไปผมว่านะ
โอ้โหผมปาดใครไม่ได้แล้วนะไม่ให้อภัยกันเลยอุ้ยยังรอดยังรอดยังรอดอุ้ยแสดงว่าห้องนี้คนใจดีนี่ว่าขอบคุณครับอุ้ยใจดี <laughs> ไอ้เหลืองไอ้แดงเดี๋ยวเจอกันไอ้ห่ำ ขอโทษชมพูด้วยนะ เดี๋ยวมันมายิงผมเชื่อไหมกี่บาทครับผม <laughs> แต่เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นกลางพนันนะครับผม โอเค ผมอยู่แถวนี้แหละ อย่า อุ้ยใครโดน flashbang วะ ไม่รู้นะเมื่อกี้โดน flashbang ป่ะ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีนายอำเภอด้วย เอาละครับเมื่อกี้มีคนโดน flashbang นะแต่ไม่มีใครปาด โอ้ห้องนี้ใจดีวะโดยไอ้เหลืองเนี่ยเจอกันเดี๋ยวปาดได้ผมปาดไปแล้วอย่าปาดฉันนะตัวแฝง ถ้าเธอเก็บฉันไว้ฉันจะชนะ <laughs> กดอีกแล้วเว้ย
แฟลชประกายแสงมันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs>
ได้ทำนายสีทองไปแล้ว เขาเป็น ตัวแฝงที่ดุดันไม่เกรงใจใคร
มันพูดอะไรวะ
ก็บอกอยู่ ผมใช้แก้ด่วนไหมวะนะผมก็ไปแก้ไฟให้ แล้วทัพทีมอ่ะก็เป็นคนทรยศคุณก็ไม่โหวตออกเขาก็แค่รอชนะไปกับตัวแฝง เอาสีทองไป เขาปาดไม่ได้ก็อย่าไปเอาเขาออก
คนดีนี่แหละ
เขาก็เข้าข้างตัวแฝงนั่นแหละ
สุดยอดเขียว
เออกูก็งงนะไม่เอาทับทิมบอกไว้อะเอาตัวช่วยไปก่อนดิไอ้ทองมีสแกนไม่ใช่มึงกลับทับทิมบอกไปก่อนดิอะไรวะมึงเอาไปเอาสมควรมั่วหมดเดี๋ยวตาหน้ามันไป2-3มันชนะแล้วนะเอาคนที่จะโชว์ออกก่อนดิวะ อะไรวะเหี้ยเป็นกันปะวะ
โอ้คุณจะเอามาผมออกผมก็โอ้โห พวกคุณผมเชื่อผมขอบคุณคนที่จิตใจดีกดข้ามให้ผมนะก็ผมปาดใครไม่ได้แล้วเนี่ยคุณก็มาเล่นงานผมอีกคุณไม่สงสารลูกเป็ดน้อยตัวดำๆหรอ คุณเอาตัวที่มั่นใจเอาทองไปแค่นั้นแหละ ผมก็เป็นแค่ลูกเป็ดน้อยตัวดำๆเนี่ยที่ปาดใครไม่ได้คุณจะมาผมออกอีก เมื่อกี้ผมก็ไปช่วยแก้ไฟนะ
เพราะเกมก่อนสีทองก็เป็นนักเชือดหุ่นอะ เชือดสีส้มอ่ะเกมก่อนอ่ะไอ้ทองก็นักเชือดหุ่นเกมนี้มีนักเชือดหุ่นก็น่าจะเป็นทองเอาทองไปก่อน
เอาทองไปเลย ถ้าไม่เอาทองผมก็ออกเลยวะ
แล้วค่อยเอาสีทับทีมไปทับทีมมันทรยศแล้วมันไม่ได้อยู่ฝั่งลูกเรือแล้ว
โอ้ยพวกนี้
ไอ้ยาถ้าเหลือ
โอเคไม่มีคนโหวตผมเลยเว้ย <laughs> หวยทองเอ้ยเสียดาย ไอ้เรื่องเป็นไก่ทองหรือเปล่าแล้วจะมาโบ้ยผมทำไมเนี่ย ผมว่าน้ำเงินเป็นนะส่วนตัว โอเคตานี้ไม่มีไวแจ็คไม่มีแบ็คแจ็คไม่มีนายอำเภอหวานเจี๊ยบเรียงเงี้ย ผมก็แก้ไฟให้นะครับผมไอ้เขียวสุดยอด แต่ตานี้ตัวแฝงไม่ปาดเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไปชมวิวชมอะไรก่อน ไอ้ส้มย่านะเว้ย โอเคครับเดี๋ยวเดินชมวงชมวิวนะ กดอีกแล้ว อุ้ยแดงแตกแล้วว่ะ
สีตอนนี้พูดไปพูดแล้วพูดไป เอาสีม่วงไปตัวแฝงจบแล้ว
ผมไปแก้ไฟแล้วนะ
เงินไว้มั่วโว้ยไปมั่วนะโว้ยสีนู้นนะโว้ยสีนี้ เออเนี่ยโว้ยคนอย่างเงี้ยไม่น่าใช้ลูกเรือหรอกน้ำเงินไปก่อนเลย
ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้แต่ขอบคุณทุกคนมากนะที่ไม่โหวตผมอะ <laughs> ขอบคุณมากเลย <laughs> โอเค ผมไปแล้ว <laughs> ไม่น่าไป แฝงเท้าหาเซียนเลยตอนแรกก็รอดอยู่มั้ง เล่นยากเลยเล่นยากเดี๋ยวไปเล่นตาไปทดสอบสังคมก็ถือว่าห้องนี้ก็เป็นคนที่เอาง่ายๆนะห้องเนี้ยผมว่า เมตตาไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ฉลาดห้องเนี้ยฉลาด เอาอย่าตบอีกแล้วปุ่มเนี่ยตบจริงๆโอเคออกก่อนทดสอบสังคม มาดูว่าเรายังพอมีสิทธิ์อยู่จนจบเกมไหมเขาจะเลี้ยงเราไว้ไหม แต่ดูจากทรงไม่น่าเลี้ยงครับผม <laughs> มาอีกเกมหนึ่งแต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่ผิดนะผมเป็นฝ่ายกลางอะจริงไหม ใช่ไหมผมฝ่ายกลางอะ เขาเลี้ยงผมไว้เขาผิดไหมวะหรือเขาผมผิดวะไม่ผิดแหละเล่นไปเถอะ <laughs> โอเค อย่าคิดมาก เดี๋ยวค่อยมาดูนะว่าเราแพ้หรือชนะแต่เมื่อคืนผมเล่นชนะบ่อยอยู่นะแต่เล่นปกติเล่นในปกติ อ๋ออีกสักตาได้ไหมแต่เมื่อกี้ผมว่าผมยังใช้คำพูดไม่ค่อยยังไม่ค่อยตะล่อมนะคำพูดเนี่ย คำพูดก็เปรียบเสมือนดาบสองคมอะถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็จะดีถ้าใช้ไปในทางที่ไม่ดีมันก็จะส่งผลเสียต่อเรานะ นี่ คำคมประจำวัน โอ้โหเจอพี่ข้าวว่ะ ขอเถอะวะขออีกตาเถอะวะ มาลูกสีชมพู อามิดกาปูดอามิดกาปูดเรียบร้อย ต้องงี้ <laughs> ต้องงี้ วันนี้เป็นสองตาติดเลย ต้องงี้ดิวะ เป็นไม่ยากไว้ตัวใหม่เนี่ย มาครับทดสอบสังคมครับผม แต่ถ้าเราปาดตัวแฝงอีกเรื่องนะ ผมมีไหวว่ะ ไม่น่ารอดนะ ย่านะเว้ยนักล่าย่านะเว้ย มีทั้งไว้มีทั้งแบ็กก็คิดเอา ปาดไปเลยปาดไปเลยปาดไอ้นั้นไปแล้วลบก่อนลบก่อนผมแอบก่อนแอบก่อน โอ้มันก็เห็นบทผมดิวะ
น้ำตาลนักล่านะน้ำตาลนักล่าเอาน้ำตาลไป
ฆ่าเอง report เองหรือเปล่าอาส้ม
ไม่มีคนสังเกตผมเลยไงวะโปรดไว้ชีวิตผมหน่อยได้ไหม ผมเป็นคนทรยศครับผมแต่ผมไม่สามารถปาดใครได้แล้วนะตอนนี้แต่ไว้ชีวิตผมหน่อยได้ไหมเพราะถ้าผม เมื่อกี้เขาเข้ามาผมไงผมก็กลัวไงผมก็เลยช้อนเข้าไปทีนึง ผมเสียใจอะที่ไม่ได้อยู่ฝั่งลูกเรือเนี่ย
เดี๋ยวส่งไปนอนนะ
<laughs>
ต้องมือเราเดี๋ยวรอก่อน
ไม่โอ้เราขอโทษโอ้เรียบร้อยเรา ไอ้น้ำตาไปแล้ววะตานี้เราจะชนะไหมมั้งไหมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยห้องนี้ใจดี ไม่ใช่หรอกมันไม่มี white jack กับ black jack ไงเอ้ย black jack มีอยู่ โหไม่น่าชนะแพ้เลยนี่ว่า แพ้นี่ว่า เอ้า <laughs> เฮ้ยแต่ห้องนี้ใจดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เป็นตัวจริงหรือเปล่า
ตายแล้ว
จริง
โอ้10 10 10
เสียงคุ้นๆนะตัวจริงอะติดตามอยู่
ตัวปลอมมั้ง ก็คะแนนสูงสุดในห้องนี้คิดเอา โอ้ไปปาดนักล่าโอ้ ฮีโร่เพชร <laughs> ไปปาดนักล่า แม่ เหมือนช่วยลูกเรือเนี่ยตาเนี้ยโอเคครับผมก็เป็นไงเหมือนผมไปช่วยเขาโอเคตานี้แพ้2ตาติดไหม โอเคครับแพ้2ตาติดครับผมอย่าหาทำ <laughs> โอ้ my god ผู้เสียดายตามเมื่อกี้นะ ไปปาดไอ้มิ้นนะเสียดายเสียดาย เสียดายมากเลยวะ เสียดาย อย่าหาทำคุณไม่รอดแน่ๆ <laughs> โอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วเจอกัน